เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแนะนำวิธีการให้อาหารสัตว์ที่แบบโคตรง่ายครับ เราไม่ต้องไปเดินตามแบบ เนี่ยสมมติเราจะให้ทีนึงใช่ไหมต้องเดินตามเงี้ยมันยากนะครับกว่าจะให้ได้นะต้องดูให้มันขึ้นแบบ นี่เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยเราต้องกดค้าง ต้องรอมันโหลดอะรอมัน reload นะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือให้ละ แต่มันให้ยากนะครับ ให้เรากดที่เนี่ยขีดสองขีดนะครับขวามือปุ๊บมันมา แล้วก็เลือกที่ต้นไม้ แล้วไปที่คำว่า feed F W E D นะครับ กดเข้าไปเลย ปัง ผมกดไปที่ผึ้ง ปัง เห็นไหมครับ นี่คือให้ละ เห็นไหมความผิวมันก็ขึ้นมาละ ต่อไปจะให้เป็นหอยทาก ก็กดที่นี่เหมือนเดิม ต้นไม้ของเรานะ แล้วก็ไปที่ หอยทาก แล้วก็ไปที่ feed ปัง เนี่ยเห็นไหม รอแป๊บนึงฮะ นี่เต็มเลยเห็นไหม ต่อไปก็ไปที่หมาเฮ้ยแม่นแม่น นี่แม่นจะกินเยอะหน่อยนะครับ เห็นไหม มันก็ให้อย่างเงี้ยง่ายๆครับ เพื่อนๆลองทำกันดู